Hello 大家好สวัสดีค่ะทุกคนแบมเองนะคะ วันนี้นะจ๊ะจะมาสอนศัพท์วัยรุ่นจีนที่ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนจะมีคำว่าอะไรก่อนอื่นนะคะ ต้องกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้แบมหน่อยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยอันดับแรก 六六六六ที่แปลว่าหกนั่นเองทุกคนเลขหกอ่ะที่ทุกคนรู้จักอ่ะเออพอมันมารวมกัน六六六มันแปลว่าเยี่ยมมากเก่งมากนะคะ六六六อ่ะเขาจะทำนิ้วอย่างนี้ด้วยนะ六六六อืม六六六โอ้六六六โอ้ยเก่งมากเยี่ยมมากเจ๋งมาก มันเวอร์มันปังมันเลิศอย่างเงี้ยค่ะ六六六อืมอ่ะเราพูด六六六六六六六อืมประมาณนี้นะคะอืมต่อไป我今天真的 emo 了อ่ะ emo emo ตัวนี้นะคะก็มาจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะทุกคนก็คือมันเป็น feel แบบว่ารู้สึกเศร้า รู้สึก sad รู้สึกไม่โอเคอะไรอย่างนี้นะคะ我今天真的 emo 了ก็คือวันนี้ฉันรู้สึก emo มากๆเลยอะรู้สึกเศร้ามากๆเลยนะคะ我今天真的 emo 了อะไรอย่างนี้我很 emo อย่างนี้ก็ได้ค่ะอ่ะ我很 emo อย่างนี้อืม我很 emo ฉันเศร้ามากเลยอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบว่ารู้สึกเศร้าอะไรอย่างนี้นะคะ笑死我了笑死我了笑มันแปลว่าขำค่ะหรือแปลว่ายิ้มก็ได้อะ笑死我了แบบอุ้ยขำไม่ไหวแล้วท้องแข็งอะไรอย่างงี้笑死我了อย่างเงี้ยแบบอืมสมมติว่ามีเพื่อนมันเล่าเรื่องตลกให้ฟังก็โอ้笑死我了แบบอุ้ยขำจนเจ็บท้องหมดแล้วแม่อะไรเงี้ยอืม笑死我了ประมาณนี้นะจ๊ะอืมต่อไปนี่你怎么这么皮皮ตัวนี้นะคะแปลว่าซนนะคะซนมาจากคำว่าเที่ยวผีนะคะซนซุกซนเที่ยวผีอืมแปลว่าซนนะคะทุกคน你คุณ怎么ทำไม这么ขนาดนี้你怎么这么皮ทำไมซนขนาดนี้ทำไมสวยขนาดนี้เปลี่ยนจากผีเป็นเพียวเลี่ยงค่ะ你怎么这么漂亮你怎么这么漂亮ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยอืม你怎么这么皮你怎么这么皮ทำไมซนขนาดนี้ทำไมดื้อขนาดนี้อะคุณน้องอืมประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะต่อไปอันนี้ขอนำเสนอคำว่าเสี่ยโถค่ะทุกคนเสี่ยแปลว่าล่างโถแปลว่าหัวเสี่ยโถไม่ได้แปลว่าล่างหัวลงหัวอย่างไรนะคะเสี่ยโถมันเป็น feel แบบหมด feel อะหมดสนุกหมดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสี่ยโถอืมตัวนี้อ่ะตัวอย่างประโยคเช่น他一直玩手机都不听我真下头了他เขา一直玩แล้วก็คือเล่นโทรศัพท์ตลอดเลย都不听我ไม่ฟังฉันเลยอ่ะ真下头了แบบหมด feel หมดลมจะคุยอ่ะเออคือหมด feel สุดๆเลยอ่ะอืมประมาณนี้ก็คือทุกคน get feel ป่ะสมมติว่า有男朋友มีแฟนใช่ไหมแล้วแบบอะแฟนอะก็เล่นแต่โทรศัพท์一直玩手机你说什么他也不听你แบบว่าเธอพูดอะไรเขาก็ไม่ฟังเธออะเออ真下头了แบบหมด feel หมดอารมณ์แล้วก็จะเชิงชี่ด้วยก็จะโกรธด้วยนะคะอืมประมาณนี้โอเค มาทวนอีกรอบหนึ่งคำแรก ริ้วริ้วริ้วก็คือเยี่ยมมากเก่งมากเลิศมากคุณน้องสุดยอดนี้ริ้วริ้วริ้วนะคะทุกคนต่อไป我今天真的 emo 了 emo 了เศร้า sad เหงาหงอยเศร้าซึมนะคะก็คือวันนี้ sad มากเศร้ามากนั่นเองนะคะต่อไป笑死我了笑死我了โอ้ยขำไม่ไหวแม่น้ำตาจะไหลขำจนน้ำตาแตกตรงนั้นอืมต่อไป你怎么这么皮你怎么这么皮เฮ้ยทำไมซนขนาดนี้คุณน้องอืมต่อไป真下头了หมด feel หมดอารมณ์สุดๆอ่ะ他一直玩手机都不听我真下头了他一直玩手机都不听我真下头了เล่นโทรศัพท์ตลอดเลยไม่ฟังกันเลยหมด feel สุดๆหมดอารมณ์จะคุยสุดๆนะคะประมาณนี้นะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะคำศัพท์วันนี้สำหรับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ได้เลยอยากให้แบมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับนี้再见ค่ะ